เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามา สิ่งที่ตามมาด้วยคือขยะ เวลานักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำขยะก็จะอยู่ในน้ำ ส่วนโครงการนะครับ โครงการที่อยากให้ มีแล้วก็จัดตั้งขึ้นคือ จัดตั้งกลุ่ม สำนึกรักบ้านเกิด จัดตั้งมาทำไม เราจะจัดตั้งมาเพื่อ ร่วมกันอนุรักษ์และก็ดูแล ชุมชน เช่น ช่วงฤดูสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ก็จะมีนักท่องเที่ยวมานับหมื่นนับแสน สิ่งที่ตามมาคือขยะทั้งข้างถนนในน้ำ ก็เลยอยากให้มีกลุ่มตรงนี้ขึ้นมาเพื่อบริหารจัดการและ สนับสนุนตรงนี้ ส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับก็จะเป็นชุมชนเป็นต้นหลัก เพราะว่าเป็นคนอยู่กับชุมชนอยู่แล้ว แล้วก็ท้องถิ่นนะครับทช ผู้ประกอบการและพัฒนาชุมชน แล้วก็ททท ส่วน โครงการที่2ก็คืออบรมผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการต้องให้เป็นคนให้ความรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์แก่นักท่องเที่ยว เพื่อจะได้ รักษาโครงการรักษาแหล่งชุ่มน้ำโลกของเราให้คงสภาพเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ ส่วน ปัญหาที่2อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ เป็นปัญหา รากเหง้าของปัญหา root cause analysis เป็นปัญหาเรื่องข้อกฎหมายที่ทุกท่านไปเที่ยวหาดคำสมบูรณ์จะเห็น ความก้าวหน้าหรือการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว เป็นไปได้ช้าหรือไม่เป็นไปในทางที่ดีเลย คือปัญหาที่ดินเอกสารสิทธิ์เป็นสปก.ซึ่งเจตนารมณ์ ของกฎหมายสปก.เขาจะไม่ให้ทำมาค้าขาย อันนี้ เราก็เลยไม่มีสิทธิ์หรือไม่มี ความมั่นใจ ในการ จะทำห้องน้ำทำร้านค้าที่ดี เพราะปีที่แล้วพวกเราก็โดนรื้อปีนี้เจอโควิด ซึ่งผู้ประกอบการก็เจ๊งไปหลายรายเพราะว่ากู้หนี้ยืมสินมา สำหรับโครงการที่อยากให้จัดตั้งขึ้นคือเวทีรับฟังปัญหา ผู้ประกอบการชุมชน เพราะว่าการที่แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้เกิดขึ้นไม่ได้ไปต่อไม่ได้ มันมีผลถึงชุมชน ส่วนหน่วยงานที่รับผิดชอบก็จะเป็น ทางด้านปกครองท้องถิ่นนะครับสปก.แล้วก็เขตทำหน้าททท.สำหรับโครงการที่2นะครับอยากให้จัดตั้งคณะกรรมการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใน แหล่งชุ่มน้ำบึงโขงหลง อาจจะไม่ใช่แค่หาดจะเป็น จุดชมนกหรือว่า ทะเลบัวแดงอยากให้มีกรรมการพัฒนาตรงนี้ แล้วก็ดูแลตรงนี้อย่างจริงจัง ครับผมสำหรับกลุ่มรักบึงโขงหลงนะครับ ก็จะขออนุญาตนำเรียน ปัญหาทั้ง4ประเด็นของกลุ่มชุ่มน้ำบึงโขงหลงแค่นี้ครับผม
ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาส3คน ของชุ่มน้ำบึงโขงหลงแล้วค่ะให้โอกาส3คนที่ออกมาบรรยายแล้วก็สรุปหัวข้อให้ พี่น้องของบึงโขงหลงได้ยินได้ฟังแล้วก็ขอ